สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหมียวเรียกทรัพย์ The Money เหมียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่เชื่อว่า หลายคนที่มีความรักครั้งใหม่ และมีเจ้านายสี่ขาอยู่ที่บ้านกำลังปวดหัวอยู่แน่นอนค่ะ เคยไหมคะ ที่คุณกำลังมีความสุขกับความรักครั้งใหม่ โลกทั้งใบเป็นสีชมพู แต่พอพาแฟนใหม่เข้าบ้านเท่านั้นแหละ แมวที่คุณรัก กลับไม่ปลื้มอย่างแรง จากที่เคยน่ารัก กลายเป็นแมวขี้หงุดหงิด บางตัวถึงกับขู่ฟ่อๆหรือวิ่งหนีไปซ่อนทุกครั้งที่แฟนคุณมาคำถามที่เกิดขึ้นในใจก็คือ นี่เป็นแค่พฤติกรรมหวงเจ้าของตามประสาแมว หรือว่ามันคือสัญญาณเตือนจากผู้พิทักษ์สี่ขาที่กำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเรากันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนจะไปรับฟังกันต่อ เหมียวเรียกทรัพย์ขอแจ้งก่อนนะคะว่า เรื่องราวในวันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างหลักพฤติกรรมศาสตร์ และความเชื่อส่วนบุคคล เพื่อให้คุณได้มุมมองที่รอบด้านในการทำความเข้าใจสถานการณ์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และปรับใช้ให้เหมาะสมกับครอบครัวของคุณนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาถอดรหัสพฤติกรรมไม่ปลื้มของน้องแมวกันก่อนค่ะ เพราะแต่ละท่าทีมีความหมายซ่อนอยู่ค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ การขู่และกางเล็บ The Defender นี่คือสัญญาณของการป้องกันอาณาเขตที่ชัดเจนที่สุดค่ะ ในโลกของแมว บ้านคืออาณาจักรของเขา และคุณคือทรัพย์สมบัติที่สำคัญที่สุด การที่คนแปลกหน้าเข้ามา เขาจึงรู้สึกว่าถูกคุกคาม และต้องแสดงพลังเพื่อปกป้องสิ่งที่เป็นของเขาค่ะ แบบที่สองนะคะ การวิ่งหนีและซ่อนตัว The Avoider พฤติกรรมนี้บ่งบอกถึงความไม่ไว้วางใจและความกลัวค่ะ แมวบางตัวไม่ได้ก้าวร้าว แต่เขาแค่รู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อมีคนใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะถ้าแฟนของคุณเป็นคนเสียงดังหรือเคลื่อนไหวเร็วเกินไป อาจจะทำให้เขารู้สึกยิ่งกลัวค่ะ แบบที่ สาม นะคะ การเมินเฉย the ignorer ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วนี่คือการแสดงออกถึงความน้อยใจ และไม่พอใจค่ะ เหมือนกับการบอกคุณไกลๆว่า ฉันไม่ยอมรับคนคนนี้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของฝูงเรานะ เอาละค่ะ เมื่อเรารู้จักพฤติกรรมแล้ว มาถึงคำถามสำคัญ มันเป็นไปได้ไหมว่า นี่คือ สัญญาณเตือนจากจักรวาล ตามความเชื่อโบราณในหลายวัฒนธรรม เชื่อกันว่า แมวมีสัมผัสที่ หก หรือมีความสามารถในการรับรู้พลังงานที่มนุษย์เรามองไม่เห็นค่ะ พวกเขาอาจจะไม่ได้เห็นหน้าตา หรือได้ยินคำพูดหวานๆของแฟนคุณ แต่เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่แท้จริงที่อยู่ภายใน ดังนั้นนะคะ การที่แมวแสดงท่าทีไม่เป็นมิตรอย่างรุนแรง อาจเป็นไปได้ว่าเขากำลังพยายามจะเตือนคุณค่ะ ว่าพลังงานของคนคนนี้อาจจะไม่สอดคล้องกับพลังงานของบ้านเรา หรือลึกๆแล้ว เขาอาจจะมีความคิดหรือความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่ ที่ไม่ตรงกับที่แสดงออกมา เหมียวเรียกทรัพย์ไม่ได้บอกให้คุณเลิกกับแฟนนะคะ แต่ขอให้ใช้เรื่องนี้เป็นสัญญาณเตือนให้คุณสังเกตค่ะ ลองใช้เวลาสังเกตพฤติกรรมของแฟนคุณให้มากขึ้น เมื่อเขาอยู่กับคุณตามลำพัง หรือเมื่อเขาอยู่กับคนอื่น ดูว่าเขายังคงเป็นคนเดิมเหมือนตอนที่อยู่ต่อหน้าคุณหรือไม่ สัญชาตญาณของแมวอาจจะกำลังกระตุ้นสัญชาตญาณของคุณเองให้ทำงานค่ะ ทีนี้นะคะ เรามามองอีกมุมหนึ่งในเชิงพฤติกรรมศาสตร์กันบ้าง ซึ่งเป็นเหตุผลที่พบได้บ่อยที่สุด นั่นก็คือ มันเป็นแค่เรื่องของการปรับตัวค่ะ ต้องไม่ลืมว่าแมวเป็นสัตว์ที่ยึดติดกับกิจวัตรและอาณาเขตนะคะ การมีมนุษย์คนใหม่เข้ามาในบ้าน คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขาค่ะ กลิ่นใหม่ เสียงใหม่ กิจวัตรใหม่ๆ ทั้งหมดนี้ทำให้โลกที่เคยปลอดภัยของเขาสั่นคลอน พฤติกรรมต่อต้านที่เกิดขึ้น จึงเป็นวิธีที่เขาสื่อสารว่า ฉันรู้สึกไม่มั่นคง ฉันไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนี้เลย โดยเฉพาะถ้าคุณให้ความสนใจกับแฟนใหม่มากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เวลาเล่นกับแมวหรือเวลาให้อาหารน้อยลง เขาก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง และต่อต้านมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นอะไร สิ่งที่เราทำได้ก็คือการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในบ้านค่ะ เหมียวเรียกทรัพย์มีแผนเชื่อมสัมพันธ์ฉบับเหมียวมาฝากกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เวลาและพื้นที่ ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ อย่าบังคับให้แมวต้องมาดมหรือมาให้อุ้มเด็ดขาด ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายสังเกตการณ์จากระยะไกลที่เขารู้สึกปลอดภัยก่อนค่ะ ขั้นตอนที่สอง สร้างความเชื่อมโยงเชิงบวก ให้แฟนของคุณกลายเป็นคนส่งมอบสิ่งดีๆค่ะ ลองให้เขาเป็นคนเทอาหารเม็ดหรือเป็นคนยื่นขนมแมวเลียให้ อาจจะเริ่มจากวางไว้ใกล้ๆก่อน เพื่อให้แมวเริ่มเชื่อมโยงกลิ่นของแฟนคุณกับประสบการณ์ดีๆค่ะ ขั้นตอนที่สาม แลกเปลี่ยนกลิ่นค่ะ ลองนำเสื้อผ้าที่แฟนคุณใส่แล้ว มาวางไว้ในบริเวณที่แมวชอบนอน เพื่อให้เขาได้ค่อยๆสำรวจ และคุ้นเคยกับกลิ่นนี้ในตอนที่เขารู้สึกผ่อนคลายค่ะ ขั้นตอนที่สี่ อย่าลำเอียง ข้อนี้สำหรับคุณโดยเฉพาะนะคะ พยายามให้ความรักและความสำคัญกับแมวเหมือนเดิม เล่นกับเขา กอดเขา พูดกับเขาเหมือนปกติ เพื่อให้เขามั่นใจว่าเขายังคงเป็นคนสำคัญของคุณเสมอ ความอดทนคือกุญแจที่สำคัญที่สุดในแผนนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าแมวของคุณกำลังส่งสัญญาณเตือน หรือแค่ต้องการเวลาปรับตัว ขอให้คุณมองว่านี่คือโอกาสค่ะ เป็นโอกาสที่จะได้ฝึกฝน การเป็นคนกลางที่ต้องใช้ทั้งความรัก ความเข้าใจ และความอดทน
เป็นโอกาสที่จะได้สังเกตคนรักของคุณในมุมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเป็นโอกาสที่จะได้พิสูจน์ให้แมวของคุณเห็นว่า ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณอีกกี่คน เขาก็จะยังเป็นคนสำคัญของคุณเสมอ เหมียวเรียกทรัพย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัว ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวดีๆ ที่ช่วยแก้ปัญหาในสไตล์ของเหมียวเรียกทรัพย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราและทีมสี่ขาทุลาวิทย์ได้มีแรงทำคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ